ในยุคสมัยโรมอ่ะไอ้กบฏผีบุญเนี่ย เข้าใจไหมกบฏผีบุญในสมัยรัชกาลที่ห้ามีคนอ้างตัวว่าฉันเป็นผู้มีบุญ อ่าแล้วก็จะมารวบรวมประเทศอะไรอย่างนี้
โอ
แต่สุดท้ายรัชกาลที่ห้าจับไปบอกนี่คือกบฏผีเขาบอกเขาเป็นนักบุญใช่ไหมล่ะแต่คนบอกโอ้ยนี่ผี
้ อือฮึ
เออเพราะฉะนั้นก็ประหารเพราะพอเรามาใช้ความเชื่อมาปลุกปั่นได้แต่ในศาสตร์ของพระเยซูเนี่ยมันไม่เหมือนกบฏผีบุญที่เกิดขึ้นในสมัยโรมันเขาประหารจนเบื่อแล้วโรมันเนี่ยแต่คนนี้พิเศษเพราะว่ามันทำให้กรุงโรมกระเพื่อมจนสุดท้ายกรุงโรมทั้งโรมเนี่ยกลับใจเชื่อแล้วกลายเป็น
อ๋อโอเค
เมืองที่นับถือศาสนาคริสต์เลย
อืม
เพราะว่าอย่าลืมว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสมัยพระเยซูเนี่ยมันมีทหารโรมเข้ามาเกี่ยวข้องมันมีปอนติอุสปิลาตุส
อ่าฮะ
ลองกินุสหรืออะไรที่เราพูดเนี่ยก็เป็นคนโรมหมดเลยที่จับพระเยซูไปตรึงกางเขน ตรึงกางเขนเนี่ยเป็นโทษประหารชีวิตสูงสุดเขาตรึงจนเบื่อแล้วไอ้พวกคนที่อ้างว่าฉันมีบุญฉันเป็นผู้วิเศษเขาตรึงจนเบื่อแต่พระเยซูไม่เหมือนกันพระเยซูคือมันมีแรงกระเพื่อมจนนักประวัติศาสตร์จะต้องบันทึก